โอ้มีป่าบ่เนี่ย
มีครับมีก็เป็นปลาธรรมชาติไม่ได้เลี้ยง
ป่าประสาท เศรษฐกิจพอเพียง
ใช่แต่ชีวิตจริงไม่ค่อยเพียงพอปลอดสารพิษ
นะ
นี้ถ้าจะมาซื้อผักก็ต้องลดใช่ไหม
ครับ อ้าวแน่นอนถ้าเกิดทีมงานมาเนี่ยแน่นอนผมลดอยู่แล้ว
เอานะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ได้พาทีมงานมาถ่ายทำ เพลง หลายเพลงเนาะจะเพลงมาเนี่ย
ใช่
หลายเพลงวะ
ประมาณสองเพลง
หลายเพลงก็มี น้องนางเอก น้องแอนฮะ
ตามเลยเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับโอ้โห นั่นนะฮะ
ไอ
ส้มพักบอก
ครับไอเตรียมจะไปขายที่หนองตลาดหนองมนเราเอง
โอ้
ครับผม
โห
ค่าขายพักด้วย
ครับ
ขายฟัง
ก็คืออยู่กับธรรมชาติครับอยู่ที่สวน
ผู้ใด ผู้ใดจะกินจุ่มกินดาที่ยังนะ
ปลูกเอง ก็มีพวกผักบุ้งพวกอะไรทั่วไปครับผม
โอเค วันนี้ผมมาขออนุญาตสถานที่นะครับเพื่อจะถ่ายทำเพลง
ครับผมครับ ได้เลยบรรยากาศดีมากเลย
นักร้อง มี
บรรยากาศดี
ดีนะมีที่ไหนบ้างฮะ
ก็มีที่ไอ ตามแปลงผักแล้วก็ที่ผมปลูกผักไว้นะก็
โอเคฮะไปเลยครับ
โอเคครับผม
มีหมองไหนเนี่ยพี่แนะนำนะ
ก็อยู่ตามแปลงผักเลยมันอยู่กับธรรมชาติเลยคือผมปลูกผักคล้ายๆแบบว่า ไอ้ไม่ได้ฉีดยาก็คือจะเน้นธรรมชาติ
มีฉีดยา โอ้โห
ก็อาจจะสวยบ้างไม่สวยบ้างก็เรื่องของธรรมดาเพราะว่า
โอ้โห
เราปลูกผักแบบธรรมชาติ
ฮะ
นะฮะก็
ตรงนี้ก็
เป็นพวกมีบ่อน้ำแล้วก็ดูดขึ้นมาเพื่อจะมารดน้ำนะฮะ
นี่บ่อน้ำ โอ้มีป่าบ่เนี่ย
มีครับมีก็เป็นปลาธรรมชาติไม่ได้เลี้ยงอยู่ธรรมชาติ
ป่า ว้าวว้าว อันนี้ก็
แต่ ฟางครับอันนี้
ฟางฮะ
ฟางก็ทำนาก็ทำนาดำแล้วก็พวก ปุ๋ยหรืออะไรก็ไม่ต้องใส่เราดำแบบธรรมชาติเลยแล้วก็พาดเองแล้วก็
โอ้
ทำเองทุกอย่างสีก็สีเองก็อยู่กันทำแบบ บ้านๆครับอยู่แบบสนุกสนุกสบายสบาย
ดูสิเพื่อนๆ
แล้วจะพาไปแปลงผัก
โอ้
สีเศร้าสีแดง
สุดยอดสุดยอดเลยขออนุญาต <laughs> อย่างน้ำอย่างก่อนเพื่อน <laughs> อย่างก่อนจากของบ้าน โอ้โหดูดิ เพื่อนๆนะฮะเป็น คือ มันธรรมชาตินะธรรมชาติสุดยอดป่ะ
แม่นธรรมศาสตร์บ้านเฮาได้สุดยอดเลย
มันเป็นอย่างที่บอกว่า สัมผัสบ่ได้ในตัวเมืองเนาะ
ใช่ครับ
อือหือ
ตรงนี้มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่า อะไรนากลางทุ่ง
นากลางทุ่ง
อ่า เป็นนากลาง
ทุ่งในเมืองนี้บอก
<laughs> ทุ่งในเมืองคล้ายๆกัน
<laughs> โอ้โหมีเลี้ยงไก่ด้วย
มีพวกไก่พวกเป็ดพวกอะไรก็มีทั่วไป ก็เลี้ยงไว้ ชอบด้วยส่วนตัวและชอบมากกว่า
เอาเป็นไงบ้างทุกคน
โอ้ย
มักบอ
มาก
สุดยอดเลยว่ะ โอ้ย
ก็ตอนเช้ามาก็จะเก็บผักกันอย่างนี้แต่พอนี้มันจะแดดแรงหน่อยเพราะอากาศแรงเพราะกะเพราก็เริ่มแล้ว
นะ โอ้ โอ้โหดูดิเพื่อนๆนะฮะ เป็นไงถูกใจบอ
ไอ เดี๋ยว
เดี๋ยวเนี่ยต้อง
เขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวให้มือกล้องเขาส่องไปดูทางนู้นมันก็ ปลูกผักบ้างแล้วก็ทำนาเดี๋ยวหน้านาก็เป็นนาปีแล้วก็ทำเหมือนบ้านเราก็เป็นนาดำ
โอ้ เนาะ
อ่า อ่าฮะ
อันนี้ทำหมดนาหมดเลย
ใช่ครับใช่
อันนี้ตกหน้าแดงก็คือปลูกผัก
ใช่ก็คือเขาเรียกว่าผสมผสาน
เศรษฐกิจพอเพียง
ใช่แต่ชีวิตจริงไม่ค่อยเพียงพอ
นะ
อ่าฮะ เออประมาณนั้นจริงๆไม่ค่อยเพียงพอ
พอๆกันพอๆกันพอๆกัน โอเคครับวันนี้ก็ได้สถานที่
ครับ ครับผม
ทุ่ง
ตามสบายเลยเต็มที่เลย
โฆษณาไปด้วยทุ่งยังครับ
อันนี้เกษตรชัยแก้วจินดาครับก็ตาม Facebook ก็มีให้ติดตามใน Facebook
มีเฟซบุ๊กด้วยเหรอ
ใช่ครับก็คือจะปลูกแบบเขาเรียกว่า ไม่ต้องใช้ฉีดยาไม่ต้องใช้สารเคมีมากนะก็
ปลอดสารพิษ
ถ้าเกิดปุ๋ย ก็จะเลี่ยงไม่ได้แต่ผมรับประกันได้เลยว่าผมไม่ได้ฉีดยาผม เน้นธรรมชาติ
ปลอดสารพิษ
ใช่ผักปลอดสารพิษครับ
อันนี้ถ้าจะมาซื้อผักก็ต้องลดใช่ไหม
อ้าวแน่นอนถ้าเกิดทีมงานมาเนี่ยแน่นอนผมลดอยู่แล้ว
ใจ ดีด้วย
ถ้ามาซื้อถึงที่นี่นะ
ราคาเป็นพิเศษราคาเป็นกันเองเออ
โอ้โห
50 50
ถูกต้องแน่นอน
โปรดรับชม ใน MB ของ
จุกกู้สตูดิโอ
โอเค
แล้วก็
สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ